มี หมดหรือยังคะ
กราบสวัสดีพี่วันครับเป็นคำถามที่สามของ ผมขอเรียนถามพี่วันสองคำถามนะครับ
ครับผม
คำถามแรก คือมีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมระหว่างสวดมนต์เนี่ย พอสวดมนต์ปุ๊บ ผมเกิดอาการร้องไห้
ค่ะ
แล้วก็ร้องหาพ่อใหญ่ บอกว่าผมไม่อยากเกิดแล้วผมอยากกลับบ้านพระนิพพานผมทุกข์เหลือเกิน
ค่ะ
แล้วก็ร้องไห้ไปแล้วก็สวดมนต์ไป ผมก็เลยไม่ทราบว่าผมเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าผมตั้งแต่เคยสวดมนต์เนี่ยผมไม่เคยเป็นสภาวะแบบนี้ครับก็เลยอยากจะเรียนถามพี่วันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นร้องไห้หาพ่อใหญ่แล้วก็ เราบอกพ่อใหญ่ว่าผมอยากกลับบ้านผมไม่อยากอยู่แล้วนะเพราะว่าเกิดมาในสามโลกนี่ผมรู้แล้วมันทุกข์ผมไม่อยากอยู่ แล้วก็ร้องไห้ไปแล้วก็สวดมนต์ไปต่อเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ งั้นก็เชิญพ่อใหญ่แล้วกันนะ ก็คำถามนี้ของน้องประเสริฐค่ะ พระบิดาเมตตาด้วยเถิดน้องเกิดอาการ ร้องไห้ แล้วก็ร้องในขณะสวดมนต์ แล้วก็ระลึกนึกถึงพ่อใหญ่เมตตาว่าเกิดจากสภาวะใด สาธุ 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 อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 สิ่งที่พุทธบุตรลูกรักนั้นได้เจริญในธรรมและเจริญในการที่ตั้งมั่นที่จะกลับ เมื่อรู้ถึงสภาวะที่แท้จริงในการที่จะได้กลับชาตินี้ จึงเกิดอาการตั้งมั่นและตั้งใจอย่างมากในการที่จะระลึกนึกถึงและอธิษฐานถึงพ่อ เพื่อจะขอเป็นทางลัดตัดตรงในการที่ให้บิณฑบาตในชาตินี้ และอาการที่เขาเรียกว่า ตะข่ายยานนั้นได้ส่งมา เพื่อที่จะบอกลูกว่าพ่อก็รักลูกเช่นกัน และจะพากลับ ทำให้จิตวิญญาณหรือเรียกว่าการตื่นรู้นั้น เกิดอาการของสิ่งที่เรียกว่าปิติเกิดขึ้น จึงมีอาการที่เรียกว่าน้ำตาไหลและร้องไห้ เป็นการตื่นรู้ของจิตวิญญาณที่มีการหล่อหลอมเกิดขึ้นระหว่างธรรมธาตุดั้งเดิมด้วย จึงทำให้เกิดอาการของทรงธรรมในเรื่องของการที่ พระบิดาและทีมงานรับรู้ถึงการอธิษฐานจิตสวดมนต์ในครั้งนั้น และมีผู้ที่เรียกว่าทีมฉุดช่วยนั้น ได้ไปหล่อหลอมในการให้สภาวะปิตินั้นเกิดขึ้น เพื่อให้ลูกนั้นรู้สึกมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เมื่อเกิดอาการที่เรียกว่าได้อธิษฐานจิตคิดถึงพ่อนั่นเอง เป็นการเชื่อมต่อระหว่างพันธสัญญาเดิม นั่นคือเมื่อไหร่ที่ลูกไม่อยากไปต่อ ไม่อยากมาเป็นตัวละคร ไม่อยากมาเป็นบทละครใดๆ ลูกสามารถใช้พันธสัญญาเดิมของพระบิดาผู้สร้างจิต และขอกลับคืนสู่อมตะทิพย์นิพพาน ไม่อยากปรุงแต่งที่จะไปเป็นตัวละครใดๆอีกแล้วเจริญพร สิ่งนี้เป็นเรื่องของความที่เรียกว่าเข้าถูกทางก็เกิดอาการปิติสั่นสะเทือนระหว่าง ดวงจิตเดิมแท้และสิ่งที่เป็นจิตสังขารที่ต้องการการที่ช่วยเหลือนั่นเองลูกรักการหล่อหลอมก็เกิดขึ้น ปาฏิหาริย์บางอย่างก็เกิดจากคำที่เรียกว่าปิตินั่นเองเจริญลูกรักรักลูก สาธุสาธุสาธุ
กราบขอบพระคุณพ่อใหญ่ครับ
ค่ะก็เป็นคำตอบเนาะ
ผม
มีสองคำตอบใช่ไหมคะ เอามีสองคำถาม ค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญคำถามต่อไปเนาะ